หากวันนี้ เราล้มลง ยังคง ลุกขึ้นได้ไหม ถ้ายังคงมีหนทาง ถ้ายังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกมองมน ผจญความมืดมองมัว ไม่กลัวจะฝันถึงวันใหม่
ตอนนี้ก็หากินก็ลำบากออกไปทำงานก็ไม่ได้ ต้องอยู่บ้านกันหมด
ตอนนี้ออกไปไหนก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลำบากมากเลยค่ะ
เพราะตอนนี้เป็นแล้วเพิ่งจะหายค่ะ
คนที่ยังไม่ติดก็คือยังไงก็ต้องกักตัวอยู่บ้าน เพื่อช่วยคนอื่นด้วยที่จะทำให้คนอื่นไม่ต้องได้รับเชื้อไปอีก
ขอขอบคุณ CP นะคะ ที่ให้ความเมตตา
ขอบพระคุณในน้ำใจของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ
ต้องขอขอบคุณทีม CP มาก ๆ เลยนะคะ ที่ไม่ได้ทอดทิ้งชุมชนเลย จากครั้งแรก 1 เท่า แล้วก็ขึ้นมาทวีคูณตอนนี้เกือบ 50 เท่าหรือ 100 เท่า
6 ชุมชนที่ผมได้ดูแลอยู่นั้น ก็ติดอยู่ประมาณ 300-400 ราย
เราจะไม่รังเกียจผู้ที่ติดเชื้อผู้ที่เขาเดือดร้อน วันนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัท CP เราจะต้องเป็นกำลังใจให้กัน
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
ชุมชนรอด เขตสวนหลวงก็รอดค่ะ
สู้ไป
ขอให้สู้ๆทุกคนเพื่อฝ่าพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
ไม่ไกลเกินจริง